สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ OmmaBright จะมาเล่านิทานเรื่อง นกกาเหว่ากับแม่กาผู้ใจดี วันหนึ่งในป่าอันเขียวขจี มีนกกาเหว่าตัวหนึ่ง ร้องเพลงไพเราะจับใจ มันออกไข่ใบเล็กๆมาหนึ่งใบ และเพื่อความปลอดภัยทำให้ลูกนกมีโอกาสอยู่รอดมากขึ้น เนื่องจากแม่กามีความสามารถในการดูแลลูกนกมากกว่า มันจึงฝากไข่ใบนี้ไว้กับแม่กาตัวหนึ่ง แม่กาใจดีรับฝากไข่ของนกกาเหว่าไว้ด้วยความเต็มใจ มันดูแลไข่ใบนั้นเป็นอย่างดี คอยกก คอยให้ความอบอุ่น คอยป้อนอาหารให้ลูกนกตัวน้อยที่กำลังเติบโตขึ้นมา แม่การักลูกนกตัวน้อยนี้มาก รักเหมือนลูกของตัวเอง มันคอยป้อนหนอน ป้อนแมลง ให้ลูกนกกินทุกวัน คอยสอนลูกนกบิน คอยปกป้องลูกนกจากอันตรายต่างๆ ลูกนกกาเหว่าเติบโตขึ้นทุกวัน มันร้องเพลงได้ไพเราะเหมือนแม่ของมัน แม่กาเหว่าก็ภูมิใจในตัวลูกนกตัวน้อยมาก วันหนึ่ง ขณะที่ลูกนกกาเหว่ากำลังร้องเพลง มีนกชนิดอื่นๆ บินมาฟังเพลงของมัน พวกมันต่างพากันทึ่งในเสียงร้องที่ไพเราะของลูกนกกาเหว่า แต่เมื่อพวกมันเห็นว่าลูกนกกาเหว่ามีรูปร่างแตกต่างจากนกกาอื่นๆ พวกมันก็เริ่มซุบซิบนินทา นกกาเหว่าได้ยินเสียงนินทาของนกอื่นๆ รู้สึกเสียใจมาก จึงถามแม่กาว่า แม่ครับ ทำไมพวกนกตัวอื่นถึงได้รังเกียจผมอย่างนี้ แม่กาลูบหัวลูกนกเบาๆแล้วพูดว่า ลูกเอ๋ย เจ้าไม่ต้องไปสนใจคำพูดของพวกเขาดอก ลูกเป็นลูกที่เก่งและดีที่สุดของแม่เสมอ นกกาเหว่าน้อยฟังคำปลอบโยนของแม่แล้ว ก็รู้สึกดีขึ้นมาก มันตั้งใจฝึกฝนการร้องเพลงให้ไพเราะยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อที่จะได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นนกที่เก่งกาจมากแค่ไหน เวลาผ่านไป นกกาเหว่าเติบโตเป็นนกหนุ่มที่แข็งแรงและสมบูรณ์แบบ มันมีเสียงร้องที่ไพเราะที่สุดในป่า ทุกๆวัน นกกาเหว่าจะบินไปร้องเพลงให้เพื่อนๆฟัง พวกนกตัวอื่นๆที่เคยรังเกียจเขา ต่างก็ยอมรับในความสามารถของเขา นกกาเหว่ามีความสุขมาก เขาได้ตอบแทนความรักของแม่กา และร้องเพลงให้แม่กาฟังทุกวัน เพื่อเป็นการขอบคุณที่แม่กาเลี้ยงดูเขามาเป็นอย่างดี แม่กาเองก็มีความสุขมากเช่นกัน ที่มีลูกชายที่น่ารักเช่นเขา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักของแม่นั้นยิ่งใหญ่เสมอ ไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร แม่ก็รักลูกเสมอ และสำหรับการอยู่ร่วมกันในสังคม เราควรเคารพในความแตกต่าง เราถึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข นิทานจบแล้ว เด็กๆนอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ